อ่าก็ขอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งว่าบ่าวอ้วนเองก็ได้มาอยู่ที่บ้านมกโซคือเก่านั่นแหละละพี่น้อง ซึ่งบ่าวอ้วนเองก็ได้รับการแนะนำจากทางบ้านเพิ่นว่ามีครอบครัวหนึ่งเป็นแม่เฒ่าเลี้ยงหลานสี่คน เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากอีกครอบครัวหนึ่งของบ้านเนาะ ฉะนั้นบ่าวอ้วนเองได้รับแจ้งทางชาวบ้านก็เลยว่าสิเข้าไปถามเบิ่งครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นนะ กินอยู่จั่งใดแนวใดเนาะเป็นแบบที่อันน่ะชาวบ้านเขาแนะนำให้บ่าวอ้วนมาเบิ่งหรือบ่เนาะเป็นแนวใดก็เราเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะทางไปเรือนลาวก็สิประมาณมานี่แหละนะนี่นี่แหละพี่น้องเรือนลาวก็เป็น
ไม่เออไม่เออไม่เอออย่าไล่ไม่เลือดยังมั่ง
ก็มืดมืดมืดแด่เนาะพี่น้องเนาะฝนก็สิตกมื้อนี้นะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรือนของแม่เฒ่าเนาะ
นี่แหละ
อันนี้เป็นสังกะสีพี่น้องสังกะสีก็ขาดหมดแล้วเนาะพี่น้องสังกะสีเรือนของแม่เฒ่าเนาะก็มุงสังกะสีอยู่แต่ว่าสังกะสีมันน่ะขาด
อุ้มคนจะดับ
สองหมดสองเห็นฟ้าเลยพี่น้องเอาทีนี้ก็บ่าวก็สิเข้าไป
ไม่เออไม่เออไล่ไล่ไล่นั่นจังมั่ง
ถามแม่เฒ่าเบิ่งเนาะว่าเป็นมาจั่งใดสบายดีแม่เฒ่า
สบาย
เออสบายดี
อืมขอบใจสบายดี
ขอถามชื่อเสียงเรียงนามแหน่แม่เฒ่าชื่อหยัง
นางรี
นางหยัง
นางรี
นางรี
เออเออเออแม่น
อายุแม่เฒ่าจักปีแล้ว
จักปีก็บ่ฮู้แม่ตายบ่ฮู้
จักปีก็บ่รู้
พ่อตาย เออบ่ฮู้บ่บ่ฮู้บ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่อยู่ละล่ะ
อ๋อ แม่เฒ่ามีลูกจักคน
อืมอีแม่แม่เฒ่าเอาตึกที่สองคนผู้หญิงสองคนผู้ชายผู้หญิงตายหมดตายหกคนผู้ชายสองคนตาย
ทั้งหมดนะแม่เฒ่ามีลูกจักคน
ทั้งหมดหกคนอันเสียเอออันเสียหกคน
หกคน อ๋อ
ผู้ชายสองผู้หญิงสามอันนี้หนึ่งยังตีผู้หญิงสองคน
อื มๆๆๆยังผู้หญิงสองคน
จุกเอาที่เอาว่าย้อนบ่มีผู้ชายย้อนบ่มีลูกลูกผู้ชายเฮ็ดเรือนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืมๆๆ แน่อันนี้ได้ลูกได้รับแจ้งทางบ้านมาว่าแม่เฒ่านี่เลี้ยง เลี้ยงหลานนี่สี่คนน่ะอยู่นี่น่ะ
อืออือ
หลานน้อยผู้นี้แหละ
อืออืออือหลานน้อย
แล้วไปไสหมดเดี๋ยวนี้
หลานมังสะไม่รถนี่
อันนี้ก็ผู้หนึ่งเนาะหลานเนาะ
อืม
อืมแล้วแล้วแม่เขาเจ้าดูไปไส
อืมนอนอยู่เรือน
นอนอยู่เรือน
อืมนอน
อ๋อ
<laughs> เต็ม
ลูกได้รับข่าวทางบ้านก็จะเข้ามาถามแม่เฒ่าเบิ่งตัวจริงหั้นเด้มันสิมี จริงคือความจริงคือชาวบ้านเขาแนะนำให้ทางลูกนี่ซะมาถามเบิ่งหั้นนะ ลูกก็อยากรู้ว่ามันแม่นความจริงคือชาวบ้านเขาลือกันบ่หั้นเด้ ว่าครอบครัวแม่เฒ่าก็ทุกข์ยากขัดเขินบ่มีแรงงานเฮ็ดสร้างเลี้ยงหลาน
อืมอืม
สี่คนว่าซั้นเดะ
ไอ้แม่เลี้ยงมาหล่อน
แม่เลี้ยงบ่รอด
อัน อืมอันน้อยก็เลี้ยง
อืม
อันมีผัวก็ผัวเอาผัวแล้วสูงอันนี้
อือๆๆๆๆๆ
ไปสมลาจักบ่ฮู้บ่เห็นผัว
อือๆ
นี่ผัวขึ้นจะมายามเม็ดตำรวจจะไปทางไหนบ่ฮู้
อืมจักไปทางใดบ่รู้เนาะ
ไอ้แม่ก็เลี้ยงตื้มอีก
แม่ก็อีแม่ก็ได้เลี้ยงหลานน่ะเนาะ
อืมเลี้ยงหลานเลี้ยงลูก
แสดงว่าลูกลูกลูกแม่เฒ่านี่เอาเอาผัวเนาะ
อืม
ผัวมีลูกแล้วก็ผัวก็ปะเนาะ
อืมอืม
อ๋อปะหลานไว้นำแม่เฒ่าเลี้ยงเนาะ
เออเออปะแม่เฒ่าเลี้ยงจักจะมาบ่มาบ่ฮู้แม่แม่เฒ่าทุกเอาแท้เอาว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนะบ่มีแรง
เออๆ อืมๆๆๆขอขอขออนุญาตถ่ายในเรือนมื้อหนึ่งเด้อ
เออ
ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอันในเรือนแม่เฒ่าเพิ่นก็
เออเออ
จะ
เป็นหยัง
มีอันอันนั้นอันนั้นแม่นเป่าหยังอันนั้น
เฮาตึกสองเป่ากินดี
อันนั้นน่าจะแม่นเป่าข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
เออเด็กที่นั่น
มีข้าวสองเป่าเนาะในเรือนก็สิราวๆประมาณนี้เนาะ
เจ็บป่วยหลักเออ
อันนี้ก็คือจะแม่นติบข้าวพี่น้อง
อืม
จะแม่นติบข้าว
บ่เป็นหยัง
ติบข้าวนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดด้วยไม้เอาไม้ปองนี่มาเฮ็ดเอาเนาะลาวเรือนแม่เฒ่าจะประมาณนี้แหละ
บ้านเฮาก็บ่ช่วยอีแม่
สังกะสีก็ลุหมดพี่น้อง
อืมหมด
แต่ก็มุงสังกะสีอยู่แต่ก็ลุหมดแล้วพี่น้องส่องเห็นฟ้าหมดแล้ว
ฝนตกแล้วบ่มีมันนอน
ฝนตกนี่ก็จะรั่วลงหมดเนาะเฒ่าอยู่ผู้เดียวเลี้ยงหลานสี่คน
เงินบ่มีจักกีบ
อื
มีมันไผจะไปจ้าง
อๆๆๆๆ เนาะอันนี้แม่น่ะ
อือๆเออๆแม่นอันนี้
ผู้นี้ก็แม่น เพิ่นก็แม่น
เออ
สองคน
สามคนสี่
อ๋อ
ไปบ้านกับพวงมาก็มาก็อยู่กับ
เป็นตาสงสารพี่น้อง
อยู่กับอีแม่
อืมๆๆๆๆ เรือนแม่เฒ่าก็เป็นสิประมาณนี้เนาะ นั่นน่าจะเป็นห้องนอนของแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ห้องของแม่เฒ่าก็สิประมาณนี้แหละ
อืม
พี่น้อง
เขาก็บ่เป็นหยังบ่กำหยัง
เรือนนี่ก็สองหมดแล้วทั้งเทิงน่ะสังกะสีสองขัดหมดพี่น้อง อืมๆๆ เข้ามานั่งในแม่ล่ะนั่งในพี่
มันจะได้จะได้ใช่อะ
อืม สบายดี
แจ้งเกียรติมาดี
สบายดี
อืมถามเด้เจ้าชื่อหยัง นาง
ชื่อนางไม้
นางไหม
เข้ามา
ได้เข้าอายุจักปีแล้ว
จักอีแม่ก็บ่กำบ่ฮู้ <laughs> สิปีจักห้าปีฮู้
บ่รู้ปีเลย
สิเปิ้นเจ็ดปีกะ
อ่าเพิ่นเจ็ดปี
อืม
ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้าเขาเข้า
เข้าป.หยังล่ะ
เขาเข้าก็ออกเขาออกก็เข้า
ห้องประชุม
เข้าป.สองแล้ว เอ่อซุมื้อนี้ก็เอามื้อนี้คือว่าบ่ไปโรงเรียน
อืมไปย้อนบ่ทันเข้าบ่ทันเข้า
มื้อนี้บ่ทันไปโรงเรียนน่ะ
อืม
เป็นหยังบ่ไป
ย้อนกินข้าวบ่มีข้าวกิน
อืม
<laughs>
ได้ครูพักเต้บ่พักอะโรงเรียน
พัก
บ่พัก อืมเจ้าเจ้ารู้ได้จักปีแล้วอ้ายอ้ายเจ้าจักปีแล้ว
เยี่ยมแม่น้ำน้องจื้อหกปีไม่
บ่รู้ ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้า
เข้าป.หยัง
กูดยำกูปน
บ้าน
อนุบาล อนุบาลยัง
บ้านบ้านภาษา
อนุบาลสามแล้วกอไก่เขียนแนวใดกอไก่
ใจ
เดี๋ยวตัวกูเขียนมันปลอกตาเขียนตาจับอืม
บ่รู้ อ๋อ มื้อนี้มื้อนี้เราบ่ไปโรงเรียน
นั่น
ฮะ
ปีโยอยู่
ไป
กันมา
อ้าว มื้อนี้วันจันทร์เด้แล้วบ่ไปโรงเรียน
มาก็แกงมาปวด
อืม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 แล้วแม่เด็กน้อยนี่ไปไสแม่เด็กน้อยนี่
ควายเขากิน อืมไอมันหยัง
อ๋อ
เหียนบ่เต็มมีไอ
พี่น้อง อันนี้เป็นแม่เฒ่าเนาะแล้วอันนี้เป็นหลานว่าแม่แม่ของอันน่ะ
มีไอ
น้องสองสองสามคนนี่เป็นคนบ่เต็มร้อยว่าซั่นซะพี่น้อง
อืม
คนบ่เต็มร้อยเนาะแล้วก็
แม่นอีเนียม
ได้เอาผัวผัวแล้วก็มีลูก มีลูกแล้วผัวแล้วปะ ปะแล้วว่าให้แม่เฒ่านี่เลี้ยง ทั้งสามคนสี่คนนี่เนาะ เป็นตาสงสารพี่น้อง
ผักก็มันอีแม่
อืม
ไปหาเขามันอีแม่ไปหาไป
และซุมื้อซุเว็นโนแม่เฒ่าเอาหยังมาสู่หลานกิน
ก็จะผักทำไมซื้อป่าซื้อหยังกินบ่มีเงิน
เก็บ
ไปไป
เก็บผักเก็บหยังไปขายอะ
รถ
ขายในสองสามพันน่ะไปกินขนมเล็กน้อย
ขาย ขายได้สองสามพันก็ไปซื้อขนมให้เด็กน้อยกิน
อืม
โอ
อืม้
เป็นตาสงสารพี่น้องพี่น้อง
บ่ให้ สิบบ่มีเศร้าบ่มี
แล้วอัน อันเรือนนี่แม่นเรือนของแม่เฒ่าอะ
เออเออมันเงินของเขา
ดินดิน ดินอยู่ก็แม่นดินของแม่เฒ่าอะ
แม่น
อืม
อีแม่ซื้อ
แล้วเรือนอันนี้แม่นผู้ใดเฮ็ดให้แม่
บ่มีไผจะเฮ็ดจักเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่รู้
อันเรือน เรือน เรือนอยู่หลังนี้นี่ เรือนหลังนี้แม่นไผเฮ็ดให้แม่เฒ่า
อ๋อ
ไผปลุกให้แม่เฒ่า
พวกมันลูกชายบ้านกองอะมัน
อยู่ไกลเดะเนาะ
อืมๆไป
ลูกชายอยู่ไกลแหมพี่น้อง ลูกชาย
เออ
เรือนหลังนี้ก็แม่นลูก
แม่นผัวอีนิน
ลูก ลูกชายเพิ่นมาปลุกให้ ลูกชายเพิ่นก็อยู่ไกลเติบ ก่อนสิมาฮอดแม่เนาะ
มันลูกเขาลวกอะไรเอา
มาตั้งพออยู่ชั่วคราวเนาะ เพราะว่าสังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่าโดกโปดหมดเนาะพี่น้องเนาะ คือที่เราเห็นนั่นแหละ
ปลูกมาแล้วกับมีลูกสองคนยันลูกจะให้บ้านเฮาอันนี้หลายบ่มีไผช่วยบ่มีไผเฮ็ด
อืมๆๆๆๆ
บ่มีไผเบิ่ง
แล้วบ่อนแต่งอยู่ครัวกินแม่เฒ่าอยู่บ่อนใด
หยัง
บ่อนแม่เฒ่าเฮ็ดกินอยู่บ่อนใด
กิน
บ่อนแต่งอยู่ครัวกินนั่นเด้ บ่อนเราสินึ่งข้าวนึ่งน้ำหั้นเด้
กิน อืมลุงตะสู้
อยู่ไส ฮะ
ลุงบอนตั้ง
อยู่ลุ่มพู้น
อืมย้อนมาแล้วเฮือน
อืม แม่เฒ่าว่า
เฮ็ดจัง
บ่อนแต่งอยู่ครัวกินของแม่เฒ่านี่อยู่นอกเรือนพู้นโน้
เฮือน
น่าจะแม่นบ่อนพู้นแหละ บ่อนน่าเราเห็นคุเห็นหยังเห็นอัน
ครัวเฮ็ด เฮือนครัวเฮือนหยังบ่มีไผเฮ็ด
นั่นแหละ อ๋อ
บ่มีไผเบิ่งบ่มีไผเบิ่งยังมีทุกข์เอาแต่ว่าโอ้
ตาสงสารแม่เฒ่าเนาะ ก็ออกมาไกลเนาะพี่น้องเนาะ
มีลูกมีหลานใส่
น่าจะแม่นอยู่พี้แหละพี่น้อง บ่อนแต่งอยู่ครัวกินแม่เฒ่าอยู่พี้พี่น้อง นี่ ตัวนี้มันคูน้ำใช้เนาะ ครก ครกก็เป็นครกไม้แบบเดิมพี่น้อง ครกแด้เป็นถ้วยก็ดีเนาะ เกลือหม้อ อันนี้แม่นผัก ผักอยู่แคมห้วยพุ่นแหละ ตัวนี้น่าจะแม่นตัวหอยเนาะ นี่น่าจะแม่นของกินของแม่เฒ่าสำหรับมื้อนี้เนาะอันนี้น่ะ โอ้ อันบ่อนแต่งอยู่ครัวกินของแม่เฒ่าจะบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาแต่งอยู่นอกเรือนเนาะ เพราะว่าเรือนหลังนี้ก็ลูกชายเลาก็อยู่ไกลแด่มาเฮ็ดก็บ่ทันแล้วก็เลยกลับเนาะ ปะให้แม่เฒ่าอยู่คนเดียวเลี้ยงหลานนี่สามคนอยู่นี่เนาะ
บ่แม่นอยู่รวม
เออเป็นตาสงสาร
ลูกก็จะฮู้เด้มัน
อยู่นำแม่เฒ่าก็เฒ่า แม่ก็แบบคนบ่เต็มร้อยเนาะ
อืม
อือ ๆ แต่พอเด็กน้อยเขาบ่มาเบิ่งจักเทื่อ
อ้อ
บ่มาเบิ่งเลย
อืม
ปะลูกปะเมียไปแล้วก็บ่มาเบิ่งจักเทื่อเลยเนาะ
อืมไปทำนาจักบ่ฮู้
อ๋อ ตาสงสารเด้พี่น้อง
ผัวก็ผัวละสูง
อือๆๆๆๆ
เป็นพิษมาย้อนบ่ให้หมู่บ่ให้ไก่เฮ็ดที่เฮือนแน่
อือๆๆ อือๆๆๆๆ
บ่มัด มือบ่มัดแขน
อือๆ อาน้อยขอถามแหน่นะ สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเขาอยากช่วยเหลือน้องน้อยนะ เกี่ยวกับการที่น้องน้อยอยากเข้าโรงเรียนนะ น้องน้อยอยากได้หยัง
<laughs> เอา
คันถ้าว่ามีผู้เขาเจ้าใจดีเขาอยากช่วยเหลือน้องในด้านการศึกษานี่นะ น้องอยากได้หยัง
ตอบไม่
ใจ
อยากได้เป็น เป็นเครื่องนุ่งโรงเรียนน่ะ เป็นบิก เป็นปึ้ม เป็นซอก็เว้าไปเนาะ น้องอยากได้หยัง
น่า
สึกดิ
เป็นเรื่อง
หมูก็บ่มีไก่บ่มีงัวบ่มีอยู่ล่าผัวตาย
อือๆๆ
ย้อนเครื่องเลี้ยงไก่เครื่องก็กิน
โมเต็มที่โม
ประหยัด อืม
เราก็จะมีแต่แนวนั้นเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ตาย อืม
ลูกก็สิขอสัมภาษณ์แม่เฒ่าแต่เพียงเท่านี้แหละ แม่นโอกาสเทื่อหน้าแล้วลูกฮักสิเข้ามาหาแม่เฒ่าอีกตื่มเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออเออ
ลูกสิได้ขอลาก่อนเด้อ ขอลากลับไปก่อน
เออ
เพราะว่าลูกก็ยังสิได้ไปถ่ายบ่อนใหม่ตื่มนี่
เออ
เทื่อหน้าแล้วลูกยังสิเข้ามาหาแม่เฒ่าอีก
เออ
ขอบใจเด้อ
เออก็บ่เข้าใจ
เจ้าเจ้าเจ้า เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะคันหลังจากที่ว่าบ่าวเองได้เข้าไปสอบถามนำแม่เฒ่าเพิ่นว่าก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริง มาคือที่ชาวบ้านเขาเว้าแล้วเนาะก็มีแท้เนาะเพราะว่าแม่เฒ่านั้นได้เลี้ยงหลานสี่คน แล้วก็เพราะว่าลูกลูกของแม่เฒ่านั้นเป็นคนบ่เต็มร้อยแล้วก็ได้เอาผัวเอาผัวแล้วก็มีลูกสี่คนแล้วก็เลยปะหนีไปแล้วก็ได้ปล่อยให้หลานนั้นอยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าเฒ่าแรงเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีแรงงานเฮ็ดแรงงานสร้างหยังเนาะก็เป็นตารู้โตนเลาเนาะก็สิมีคือแนวนั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะคือที่เราได้เห็นนำกันที่บ่าวอ้วนได้ถ่ายคลิปผ่านมาน่ะเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าก็ทุกข์ยากขัดเขินคือชาวบ้านเขาเว้าแท้เนาะยุ่งยากที่สุดเพราะว่าลูกลาวก็บ่เต็มร้อยแหละเอาผัวก็มีลูกสี่คนก็ปะไว้แม่เฒ่าหั้นถ้าหากว่าท่านใดเขามารับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวอ้วนแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นขวัญกำลังจิตกำลังใจให้ท้ายในคลิปหน้าเพราะว่าบ่าวอ้วนก็ก็หาเปิดช่องใหม่ๆให้สี่ห้าวันนี่แหละถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดถ้าได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็คันถ้าว่าเมตตาสงสารก็สามารถติดต่อพัวพันนำทางช่องของบ่าวอ้วนได้เนาะทั้งบ่าวอ้วนเองก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทุกคนเนาะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี